ยินดีต้อนรับสู่ Retro Rides Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถสปอร์ตสุดคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Morgan Super Sport รถที่ผสานความวินเทจเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มาเริ่มกันเลย เริ่มจากภายนอก Morgan Super Sport ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกของแบรนด์ ด้วยเส้นสายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งยุคเก่า ผสมผสานกับวัสดุทันสมัยตัวถังทำจากอลูมิเนียมเกรดสูงช่วยให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบโค้งมนอันเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น และเสริมความโฉบเฉี่ยวด้วยล้อแม็กลายพิเศษที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ มาที่ภายในห้องโดยสาร Morgan Super Sport ออกแบบมาเพื่อให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ด้วยการตกแต่งที่ใช้วัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้เย็บมือให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย แผงคอนโซลยังคงความคลาสสิกด้วยมาตรวัดแบบแอนะล็อกแต่ผสานหน้าจอดิจิทัลที่ทันสมัยเข้าด้วยกัน ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่มากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Morgan Super Sport ปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียงให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ให้เลือกระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายใน สี่จุดสอง วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างแม่นยำและสนุกสนาน สุดท้ายมาดูเรื่องราคา Morgan Super Sport ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยราคาประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์หรือราว สี่จุดห้า ล้านบาทไทย ทั้งนี้ราคาสามารถปรับเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือกเพิ่ม สรุปแล้ว Morgan Super Sport สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับสมรรถนะอันล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นห้องโดยสารสุดหรูหรือสมรรถนะที่เร้าใจหากคุณเป็นแฟนของรถแนววินเทจที่ขับสนุกและมีเอกลักษณ์ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าสวัสดีครับ